วไอ้เด่น
วันนี้มึงต้องปล้นให้ได้
น้องยืนประเด็นเสียงดุ ฝั่งน้องเยงพูดอยู่ ฝั่งน้องระบุ แทบบ้า
ของมีค่าไปให้หมด
ต้องมาเป็นโจร จำใจ ไม่เคยปน ใครไปทั่ว พ่อเขาบ่งชี้ ให้เดินทางชั่วแต่ใจ กลัวกลัวก็กล้า
จะบอกให้มึงรู้นะดาว สิ่งที่มึงจะต้องปล้น นั่นก็คือสร้อยทองสิ่งของมีค่า มึงเล็งให้ดีและมึงก็กระชากสร้อยไปเลยแต่ถ้ามึงไม่มั่นใจ มึงก็ฉุดเหยื่อไปเลยเข้าใจไหม
แล้วคนเยอะขนาดนี้จะทำยังไงอะเด่น
มึงต้องทำ
ที่ทำไม่ได้หรอก
อย่ามัวจดจด จ้องจ้อง กูอยากรู้ มึงมองอะไร
ดาว
มึงต้องใจดำทำไม่ได้ อย่าทำเฉยชัย เชื่องช้า ขึ้นชื่อว่าเสือ ก็ต้องเป็นเสือ หากเจอเหยื่อต้องขยำเอ็งอย่าได้กลัว เวรกรรม พี่เอ๋ยอย่าทำยังท่า
ถ้าพี่ไม่ทำยอมถอย
พ่อคง ไม่ปล่อยพี่ไป
สาธุไหมคะ
กระชากแส้ ฟาดใส่
ดาว
โอ้ย โอ้ยบอกมึงทำไง ยังไงวันนี้ก็ต้องปล้น
พี่ไม่
ไอ้เด็ก
คน
มึงต้องปล้น
โอ้ยมันเจ็บหัวไหล่ข้างขวา ต้องทำให้ได้ เสียแล้วไอ้เด่น
มึงอย่าทำล้อเล่น ลีลา
แม่